สวัสดีจ้า ยายนาลีพามารีวิวพี่น้อง ฮาโลวีนจ้า หน้าบ้านยายลี หน้าบ้านยายลีพี่น้อง ฮาโลวีน <laughs> ฮาโลวีนแล้วจ้า อีกสองสามมื้อนี่ล่ะฮาโลวีนยายนาลีก็สิแต่งหน้า อันนี้หน้าบ้านจ้าฮาโลวีนหน้าบ้าน มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ต้นดอกไม้จ้า ฮาโลวีนจ้า เข้าหน้าฮาโลวีนแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าบ้าน หน้าบ้านยายลีเบิ่งโน่นนี่ ผี <laughs> ยายนาลีเอาทางดอกไม้ไปไว้กลางป่า กลางป่าแล้ว กลางป่าพุ่นพี่น้อง ป่าดอกไม้ยายลี บ่ทันได้มาตัดเปลี่ยนต้นมันอยู่ เดี๋ยวก่อน เขาจะมาตัดให้มันออกดอกหมดแล้วก่อน ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ฮาโลวีนบ้านอื่นเขาบ่จัดกันดอกพี่น้อง มีบ้านยายลีนี่ล่ะจัด งามบ่จ้า มื้อยามมื้อคืนมันสิงาม เดี๋ยวยามมื้อคืนยายนาลีสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ยามมื้อเว็นมันบ่เท่าใด ยามมื้อเว็นมันบ่ทันมีแสง แสงไฟมืดๆผีก็ออกบัดนี้ ยายยายแมงมุม อุ้ยหนาว งามบ่พี่น้องจ๋า อันนี้มันติด อันนี้บ่ติด ข้อยก็สิเบี่ยงเบี่ยง เบี่ยงเบี่ยงไป เออ บ่เป็นหยัง งามบ่พี่น้อง หน้าบ้าน หน้าบ้านคนอื่นก็บ่มีเด้พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เขาบ่จัดกัน เขาบ่จัดกัน บ้านยายนาลีจัด เอาโชคเอาลาภเอาชัยเข้าบ้านเนาะจ้ะ เอาเงินเอาทองเข้าในบ้าน กวดเงินกวดทองเข้าในบ้านพี่น้อง บ้านใดจัดบ้านนั้นก็ห้อยรวยรวยเฮงเฮงปังปังล่ะจ้ะ บ้านใดจัดเลย งามบ่พี่น้องจ๋า ยายนาลีมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บักอึพี่น้อง อันนี้บักอึ อันนี้ก็รูปอีหยังบุ ผี ผีกองก้อย <laughs> โอเคจ้า คลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยัง มารีวิวฮาโลวีนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นยายแมงตุ่มแมงมุมเนาะค่ะนะ มันต้องมีไฟพี่น้อง ยามมื้อคืนก็เป็นตาเบิ่ง ยามมื้อคืนมันสิงาม เดี๋ยวคืนนี้ยายนาลีสิวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สิรีวิวให้เบิ่งจ้า พุ่นน่ะอีหมาน้อยข่อยพุ่นน่ะ ลิลลี่ อยากย่างเด้หั่น เออ โอเคจ้า คลิปนี้บ่มีหยังยายนาลีมารีวิวฮาโลวีนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มาในบ้านพี่น้อง <laughs> พื้นก็บ่ทันได้ปู พื้นก็ทันได้ปูพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ลูกทาสีบ่ทันแล้ว พ่อใหญ่ก็เลยบ่ทันได้ปู รื้อพรมออกหมด ย้านถูกสีพะนะพ่อใหญ่ว่า ลูกก็เลยพากันรื้อ พื้นก็จักมื้อใดบุสิได้ปู ยามมื้อเว็นก็เฮ็ดงานร้านอาหารยามมื้อคืนก็มาเฮ็ดงานบ้านเจ้าของ บ่มีเวลาพักผ่อน แล้วพี่น้องมึงดูพ่อใหญ่ข่อยเพิ่นคิดได้จั่งใด เอาสี สีหยังเกาะสีฟ้าติ มึงดูมืดอึดตื้ออยู่แหมตะกี้มันเป็นสีขาว สีขาวยายนาลีก็ว่างามแล้วบัดเรามาให้ลูกทาสีนี่แฮ่งบ่ แฮ่งบ่ถูกตาข่อยเด้บัดนี้ บันไดมันไอ้ลูกบันไดนี่เป็นสีขาวอยู่แม่บันไดนี่สิเป็นสีฟ้า โอ้ยมันมืดเนาะพี่น้องเนาะเจ้าว่าคือข่อยบ่ ข่อยว่าสีขาวมันเด่นแล้วนี่สีผนังนี่แล้วก็สิให้ทาเป็นสี ใดบุโอ้ยปวดหัวนำเรา ยายนาลีปวดหัวนำผัว เราใส่ลูกทาสีใดบุ มึงรู้ล่ะบันไดข่อย รื้อออกแล้ว มารีวิวพี่น้องเบิ่งว่าสิรีวิวให้เบิ่งตอนนั้นก็ บ่ได้รีวิวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ น่ะจ้ะพื้นบ้าน ข่อยเฮ็ดข่อยซักผ้าก็สิได้รื้อแป้นออกนี่ ข่อยซักผ้าบัดนี้น้ำนองแม่กับลูกพากันซักว่าซั่น น้ำนองเต็มพ่อใหญ่ไหวไหวพ่อใหญ่ข่อยน่ะไหวไหวไหวบักใหญ่ของขึ้น <laughs> พากันรื้อแต่คืนนึงคืนนั้นพุ่นล่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังจ้ายายนาลีมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ อีกหลายเดือนอยู่เนี่ยก็สิได้ปูเนี่ยหนาวก็หนาว โอ้ยฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ยายนาลีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกก็ได้ ฝากกดติดตามช่องของยายนาลีนำเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย